กับสบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ ถ้าเย็นเป็นสุขเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ก็มางานศพพี่น้อง ก็ตอนก็เป็นการที่ทำพิธีเนาะพี่น้องเนาะ จะทำการเผาศพ
แต่ไม่ได้กินตัวกระโดดกิน
ฝนก็สิตก พอฝนเนาะบ่ ฟ้าก็ฮ้องพอฟ้าพี่น้องเอ้ย
เข้าวัดเด้อ เข้าวัดเฮานี่ซะก่อน
พ่อช่าง โอ้ย พ่อจัดช่างนี่ ไปซิกเด้อเจ้าพ่อเอ้ย น้อยไปเยี่ยมเนาะ นี่นำเนาะ มันกินเหล้าเลยไปเยี่ยมนะ พ่อจัดสั่ง โต๊ะ ติ๊กเด้อติ ให้หลอกเพลงได้
แม่ขาวพ่อขาวก็มีพี่น้อง เห็นงานนี่แหละพี่น้อง มีพ่อขาว เห็นมันก็ไปมาก็หลายงานอยู่พี่น้องเนาะ แต่น้อยเท่าใหญ่พี่น้อง แต่ผู้ข้าเคยบวชแต่บ่เคยมีพ่อขาวพี่น้อง แต่งานนี้มีพ่อขาวพี่น้อง เป็นผู้ชายพี่น้อง แต่ว่าบวชขาวพี่น้อง ก็เป็นการแปลกแบบหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเด็ดอยู่บ่
เอาบ่เห็นมีอยู่ม้อยอยู่ จิ้มเอาปากคือเขา
เลขพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น เอ้า โอ้ย กินเสย กินเสยพี่น้อง เผาล้างหน้า ล้างหน้าศพพี่น้อง กินเสย
เบิ่งหลายคน ศูนย์ ศูนย์
นี่นะ
จับ
เบิ่งให้เบิ่งแน่ โอ้ย
ไป ไป
กินเร็วแน่
03 ชื่อทูบมันนั่นแหละ มาจุด
ให้เบิ่งแน่กว่า
ระวังเด้อ เหล็กตะปูนี่
โอ้ย สิแนมเห็นแล้วนะ
เฮ้ย ขอฟัง
ก็สิแนมเห็น แนมเบิ่งเพิ่งก่อน
80 80 เห็นแล้วนะ 8 นะ 8 8
เห็นบ่ คักบ่ตัวใด
หมุดตึบอยู่ ของจับ 104 104 104
เบิ่งให้เขาเบิ่งนำแน่
เลขมาแล้ววะ
ลูกยุง
บ่เห็น เห็นแต่เป็นตัวเอสอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
มีเลขศูนย์นะ ศูนย์ ศูนย์ มีศูนย์นะ
104 104
มันก็ต้องมีแล้วศูนย์น่ะ 03
ศูนย์ มีแล้วศูนย์นะ
03 30
ก็จะบอกกันแล้ว แล้วก็ตาไผตามันนะ
เห็นบ่เลย
ให้ซื้อนำกันหั่นแหละ
706 บ่นี่
นี่ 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 ตัวนี้พี่ ตัวพี่
อ๋อ คักปานหยังเนาะนะ
ขึ้นแล้วพุ่น ขึ้นแล้วพุ่น
ไปแม่ ไปแม่ ฝนตกไหน ดู
อันนี้เป็นไม้ค้ำพี่น้อง เป็นการที่ว่าบ่ให้ศพหล่นมาพี่น้องเนาะ ก็เป็นการเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ก็แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็สิบ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายเขาก็สิใช้แบบนี้พี่น้อง ทางฝั่งลาวเขายังถือแบบนี้อยู่พี่น้อง ยังเผาตามป่าช้า บ่คือแถวเขตในเมืองสะหวัน หรือว่าในตัวเมืองใหญ่พี่น้อง
ออกเด้อ ออกเด้อ ทั้งคนเด้อ
ควันพี่น้องเอ้ย ควัน ควัน
ตายมากนะ ตายมากไม่หรอ
โอ้ย หล่นเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ลมเด้ ลมบ่แฮงก็เลย ไฟก็เลยเที่ยง อ้าว ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้ายายเอ้ย แต่ทางนี้เขาทั้งนำจะทำเป็นพิธีแล้วก็สิกลับเมือเบิดพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ค่อยขึ้นมาอีกพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบนสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้คนก็เมือไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่ผู้ข้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง บรรยากาศก็วางเวงนี่ก็ย้านๆ กลัวๆ นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนเมือเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะ ไปแล้ว ขนลุกเลยพี่น้องเอ้ย 1 ชั่วโมงเลยพี่น้อง ก็บ่มีไผขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าขึ้นมาแบบคนเดียวเลยพี่น้อง เข้าป่าคนเดียวพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะถ่ายให้จบคลิปพี่น้อง เพราะว่าเว้ากันว่าสิถ่าย ก็มาถ่ายพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าคนใจร้อยอยู่แล้วพี่น้อง ก็กล้ากลัวๆ แน่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ไหม้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไหม้ไปเลยพี่น้อง กลับไปเรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่มีไผได้พี่น้องเด้อ มาคนเดียวพี่น้อง ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาในคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าถามว่ามีของดีบ่ บ่มีพี่น้อง ถ้าเฮาทำตัวดีน่ะ ผีสางก็คุ้มครองพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดเฮาหยังได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้ามาทำลายหรือว่ามาผีสางพี่น้องเอ้ย เฮามาในความหวังดี มาในความดีก็บ่มีหยังก็คุ้มครอง ก็ถ้าถามว่าย้านบ่ ก็ย้านพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ประมาท เฮาย้านก็ยอมรับ แต่ว่าเป็นหยังจั่งมาคนเดียวพี่น้อง ใจพี่น้อง ใจต้องมุ่งมั่น ก็เป็นการมันไปทางครึ่งหนึ่งไปแล้ว ข้างทางในแต่ก็บ่กล้าเข้าไปพี่น้อง อยู่ทางนอกก็กางเกงก็กลัวพี่น้องเอ้ย เหี่ยวก็อยากยอดพอเลยพี่น้อง เว้าขออนุญาตนำ FC ทุกท่าน เบิดทุกคนพี่น้อง อ่ะ มาฮอดนี้ก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง วังเวง วังเวงหลายพี่น้อง บ่มีไผ คนเดียวโดดๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ถ่ายให้เบิ่งเลย ป่าช้าเลยพี่น้อง อยากเข้าใกล้อยู่ก็บ่กล้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอายไฟก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง กระแสไฟ ในฮู้แต่ว่ามานี่มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้มากับไผพี่น้อง ช่องแต่ละช่องมีไผกล้าเข้ามาคนเดียวก็เม้นมาบอกเด้อพี่น้อง อันคนที่ทำยูทูบกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียงรถมันก็ถึกเลยพี่น้อง แต่บ่กล้าเข้าใกล้พี่น้อง ยอมรับว่าผู้ข้าบ่กล้าเข้าไปใกล้อีหลีพี่น้อง เพราะว่ากระแสไฟฮ้อนแฮงแล้วก็คือว่าละมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าสิล่วงเกินไปนี่ก็บ่กล้าพี่น้อง ฝากให้ฮู้ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านอีกครั้งเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพระจากในคลิปนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ขนลุกขนอะไรพี่น้องเอ้ย บ่ไหวพี่น้อง สิได้กลับเมือแล้วพี่น้อง สบายดี